สวัสดีครับมื้อนี้พบพ้อกับช่องมอนเดชพาเพื่อนนะครับผมมื้อนี้มาครับผมกินข้าวแลงกันครับผมย่ำมื้อแลงย่ำค่ำย่ำแลงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้โอ้อาหารไปทางภาคเหนือหน่อยนะครับพี่น้องนะครับผมได้นี่ครับผม หลู้เหนือครับพี่น้องหลู้เหนือนะครับนี่โอ้ยแดงยืงๆเลยพี่น้องนะครับหลู้เหนือนะครับผมแล้วก็ซ่าว่าซั่นนะครับผม มันเป็นบ้านเฮาก็จะเป็นก้อยละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเอิ้น อาหารทางภาคเหนือครับผมพี่น้องก็ลองชิมเบิ่งนะครับผม บัดนี้เพิ่นให้ ของแถมมาครับนะครับก็เลยว่าสิเราลองใส่เบิ่งอ่ะมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เมนูหลู้กับซ่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่า ปรุงก่อนจังหน่อยพี่น้องนะครับผม ใส่อันนี้มีกรอบครับผมนี่ใส่ไป ห่อเบิ่มเทิมเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเต็มถุงอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแคบหมูครับพี่น้องนะครับ โอ้ยบ่ได้เอากรรไกรมาเนาะโทษได้ตัดเอาสีเกานี่แหละสุดยอด นี่ครับใส่แคบหมูลงไปนะครับผม อ่ามีน้ำกระเทียมดองครับผมกัดเอาพี่น้อง <laughs> นี่ ลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาเลยครับ เอ้ยกระเทียมดองราดลงไปครับผมใส่เบิดเลยครับพี่น้องอืมนะครับ อ่ะ ขออนุญาตโคเละโคเละจังหน่อยกันพี่น้องขออนุญาตค้นจังหน่อยครับผม เอ้ยนะครับ อาหารทั้งภาคเหนือเพิ่นครับพี่น้อง ร้านนี้ก็ม่อนเด็กก็ได้กินสองเทื่อแล้วนะครับผมมีโอกาส ได้มาพักผ่อนนะครับผม ลองชิมดูครับพี่น้อง โอ้โหนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ลองชิมนะครับผมเอ่อใหญ่หยดๆเลยพี่น้องไปครับ อืม จังซี่เลยพี่น้องเลยมื้อนี้ก็มีผักผักแก้มมันก็เป็น ผักกาดขาวนะครับผม ผักชีลาวนะครับ ผักแพรวจังหน่อยแล้วก็ได้บักแตงบักถั่วมาพี่น้องมา เว้าหลายใหญ่ห้างใส่เลยครับผมพี่น้องนะครับอืม ลองซ่าเบิ่งครับผม ซ่าเหนือพี่น้องโอ้ย ไปครับ อือหือ สุดยอดเลยพี่น้องได้กินของมาแคนนะครับผม อือหือ แซลมอนเดือดกัน <coughs> มักทั้งหลายก็มักรู้ไปแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> มาครับกินข้าวแลงกัน อืม อืม โดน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 เทื่อครับพี่น้องนะครับได้กินเนาะอืมแซ่บๆน้ำกันได้พี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับผู้ใดที่บ่กินดิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลือดแดงใจวายด้วยครับ <laughs> อืมถ้าผู้ใดกินดิบก็มาครับผม จะเลื่อนอาหารคือเก่าแล้วพี่น้องคำใหญ่ๆครับผมไป อืม <coughs> โอ้โห อืม แซ่บป่ะพี่น้อง คิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยังได้หน่อยเนาะแซ่บๆหน่อยเนาะ ลาบเด้อ อืมแบบ อืม โอ้คักอีหลีพี่น้อง อืมครับ อืม คันกินเมนูอาหาร สิงโตนี่พี่น้อง นะครับ ว่าสิเป็นซอยจุก้อยดิบหยังก็ช่างนะครับ ม่อนเดียดนี่สิเน้นผักเลยพี่น้อง ให้มันซอยย่อยนะครับระบบขับถ่ายอย่างพวกนี้การย่อยของเขามันจะดีนะครับผม อืม เจริญอาหารอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อืม อืม หาเมื่อกี้ก็ได้อืม ครับพี่น้อง ฝากนะครับผม สำหรับผู้ใดที่เนี่ย เขามาเบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะครับ <coughs> หรือว่าคลิปอื่นๆของในช่องมันนี่นะครับผม ฝากพี่น้องนะครับผมเข้านะครับผมฝากพี่น้องเข้าไปกดติดตามช่องอมรเดชพาเพื่อนน้ำด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้อมรเดชนะครับเนาะอืม ตอนนี้บ่ฮู้ว่าช่อง YouTube มันเป็นอิหยังนะพี่น้องชะงักไปช่วงนึงนะครับ อ่า เลื่อนไปกดติดตามเด้อผู้ที่เข้ามารับชมนะครับผม ติดตามไว้บ่เสียหลายครับผมพี่น้อง คือเสียงผู้ใหญ่บ้านว่ากัน ถ้าเจ้าได้ยินเสียงนี้แล้วเข้าไปกดติดตามข่อยทางช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืม ปัดแซ่บเลยพี่น้องเลย ปัดเท่านั้น อืม อ๋อขอขนาดพี่น้อง ขั้นขึ้นอยากแซ่บรวดพี่น้อง ผมบ่เชื่อลองมึงนะครับเด้อ อิหยังก็สร้างนะครับ คันขึ้นอยากแซ่บรส นี่ก็ไม่ได้กินโดนนะครับ ลูกกับซ่านะครับ อืม อืม นี่เนาะ อืม ผักกรอบๆไปพี่น้อง อืม พันไปเลย ปุ่มเอาไปเลยพี่น้องปุ่มเอาทำยังไง เฮ้ยพี่น้อง อืม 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 สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวก็ห่อบักเก้เลยพี่น้องเลย เข้ากันดีปะเนี่ยครับพี่น้อง กับผักกาดกับกะหล่ำมันเนี่ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ว่าจะเอาว่าจะซื้อพริกหน่วยมาขบความบ่ไหวแล้วพี่น้องแล้วจัดให้เบิ่งส่งใส่แล้วตอนปรุงบักคักเลย อืม ขึ้นห้วยๆเลยพี่น้อง โอ้แต่ว่าแซ่บแพงเลยพี่น้อง บ่ได้กินมานี่ปีกว่าเกือบสองปีพี่น้อง ลูกกับซ่าเนี่ยครับ เต็มที่ก็ซัดได้ลาบกับก้อยแล้วอยู่บ้านเนาะอืม อืม นั่นเต๊ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ อื้อหือ อืม คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อื้อ อืม อื้อหือ อืม <laughs> เลียปากเนี่ยครับพี่น้อง อืม อืม เอ้า มันแซ่บพี่น้องมันกำลังแซ่บครับ อืม อืม เหี่ยปากเนี่ยครับพี่น้อง <laughs> ติดข้างแล้ว โอ้ แล้วใส่แบบแบบจุใจเลยพี่น้องเอาพริกในรสชาติจี๊ดจ๊าดอ่ะ อืม ลูกนี่ อันนี้ไม่ได้ดิบเลยพี่น้องดิบแต่เลือดซื่อๆนะครับ เขาพูดถึงว่า เครื่องเขานี่สิสุกเบิดทุกอย่างนะครับพี่น้อง เครื่องเนี่ยจะสุก เนื้อหมูอย่างพวกนี้สุกนะครับผม เขาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการปรุงเพิ่นเพิ่นก็จะเอาเลือดมาใส่ทีหลังนะครับผม อันนี้ผมไปแอบเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะ <laughs> อืม ว่าสิถ่ายคลิปตอนเพิ่นเฮ็ดไม่เบิ่งล่ะแต่ว่า สถานที่เพิ่นมันคับแคบพี่น้องอืม อืมโอ้แซ่บขนาดแล้วพี่น้อง <coughs> ถือใจ โอ้ยแปลนไม่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะไล่ถ้วยไปนะ อืม <coughs> โอ้สุดยอด ครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับผมมือนี้นะครับ หลู้เหนือนะครับแล้วก็ซ่าเหนือนะพี่น้องโอ้ยจูใจครับผมนะครับช่วงท้ายนี้เนาะพี่น้องนะครับฝากนะครับผม ผู้ที่เขามาติดตามรับชมนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องอมรเดชพาเพลินขอบคุณแล้วครับผมลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม